เฮ้ยเนี่ยมอบไปเนี่ยมอบไปเนี่ย
แปด เก้า
สิบไปครับ
สิบ กบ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  สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ ohana clip นะฮะ
ครับ
พูดอย่างนี้วะ
เรียนแบบไม่ได้หมันไส้มากไอ้เหี้ย
เออมาวันนี้
ขัดใจ
รายการทีวี
เอาพี่ดิวมาเดียวพี่ดิว
ไม่ไอ้อาร์มอย่างงี้อาร์ม
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้เอาเลย
อย่างงี้อาร์มเออ
อ๋อ
วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันนะฮะ
อ่า
ชื่อเกมที่ชื่อว่า
อ๋อ ใช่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 เขาจะพูดไม่รู้เรื่อง
ไอสัตว์ถ้าไม่เหมือนไอ้ทีมหน้าเลยเฮียอ่าไอ้อาร์มไม่มา
เออ
กูเป็นไอ้อาร์มแทนไงอ่ะ
อ่า
อันในอาร์มนี่ไออะไร
อันนี้ไอ้อ้ำ เอาพี่มาดีกว่า
พี่มันพี่มัน
ก็ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
เออ
ก็ยังมึงแหละ
ก็ยังเป็นสปอนอยู่ดี
เออปกติ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีเกมมาเล่นนะครับวันนี้มีเกมมาเล่นชื่อเกมที่ชื่อว่าใส่ชุดหมีแล้วเอาอะไรออกนะเหมือนนะ
ขอร้องละพี่เป็นตัวของตัวเอง
ใส่ ใส่ชุดหมีและก็เอาอะไรออกจากคลิป
เออ
อะไร
เฮ้ยไม่ใช่เอาออกจากเสื้อ
อ๋อ
อันนี้อธิบายอธิบายเราจะมีชุดหมีอยู่
อ๋อ เอา
เออเอาของเอาของมาจะได้เข้าใจง่ายๆ
หนึ่งชุดนะฮะ เราจะทำการแปะตีนตะขาบไว้
อันนี้คือ
เฮ้ยตีตุ๊กแกตีตุ๊กแก
ตีตุ๊กแก
ก็ไม่ ไม่คือแข่งแกะออกให้หมดใช่ไหม
ใช่โดยใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดเฮ้ยไม่ใช่ดิมีเวลาให้กำหนด
อ่า
เฮ้ยอะไรวะ
มีเวลามีเวลากำหนดให้และใครเอาออกได้เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะ
มีเวลากำหนด ทำ ไม่เขาบอกว่าแข่งกันเอาออกให้หมดใครได้เวลาน้อยสุดชนะ
ถูกป่ะ
ใช
อ้าวเหรอ
แต่พี่บอกว่ากำหนดเวลาไว้
่
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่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 
เอาไงเอาไงเอาไงถ้างั้นเอาไงเอาไง
อ่าจับเวลาใครเอานี้ออก ไวที่สุด
ใครแกะออกหมดแล้วทำเวลาน้อยสุดชนะไปเลย
เอออ่ามาจับฉลากเอ้ยมากำแบหาคนแรก
กำแบ อ่ากำแบ
กำแบ
อ่าไอ้ดิวคนสุดท้ายได้ไปแล้วไอ้พี่คนแรก
คนแรก
เดี๋ยว
กำแบ
กำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่สุดท้าย
โอเคไปจบเล
โอเค โอเคโอเคโอเค
ย
กำไม่เสียเวลา เปลืองฟุต
พี่สปอนส่งให้หน่อยไปดูกันเลย
พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย
โอ้โหเบาจัด นึกว่าจะแบบว่าส่งแรงๆ
มา
โอฮาน่าเว้ย
แล้วคนแรกที่เข้าแข่งขันของเรา
อ่ะไม่สนใจกูอีก เขาจะเล่นมุกใส่เสื้อนี้ไงวะ O H N A อ่ะ
ไม่รู้ฉายาเขาตลกหูดับ
อ๋อเหรอ
ไม่ฟังอะไรเลยจะเล่น
เดอะมีนนะครับคนแรกของเรานะฮะใครเป็นคนจับเวลานะครับเรามีเรามีอะไรมาแบบว่าทำโทษไหม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอก
ใครช้าสุดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อ่า
เออ
คิดไม่ได้แหละมา
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจะเวลา
ไปไปไป
หนึ่งฝาสอง
เฮ้ยมัน
ไปไปเร็ว
วงแคบมากเลยนะ
หนึ่งฝาสองฝาสามฝาสี่ฝาห้าฝาหกฝาเจ็ดฝาแปดฝาสิบเอ็ดฝา
อะไรเขาไปไปยี่สิบกว่าฝาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นเทคนิค
แล้วสปอนอะ
เทคโน ไอ้ตัดเลย
ข้างข้างข้างเหลืออยู่ข้างเหลืออยู่
เฮ้ย เร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่
อุ้ยเนี่ยตรงใจใจ
เอาให้หมดเอาให้หมดนะเอาให้หมด
ไอ้เหี้ยยากจริง
ใจกลางหลังนี่แหละ
เอาให้
เฮ้ย
ใจกลางหลังนี่แหละ
หมดนะเฮ้ย
ถึงว่ะ
ถึงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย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 
เจ็ดเท่
เอ๊ะ
บนบนบนขึ้นบนหน่อยขึ้นบน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เออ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 
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยยังยังเหลือเหลือเหลือ
ไหล่ซ้ายไหล่
ยังไม่หมด
เหลือเหลือ
ซ้าย
ยังไม่หมดนะยังไม่
ข้างข้างข้าง
ไหล่
หมดนะ
ข้างข้าง
ซ้าย
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
ใต้จักรแล้ใต้จักรแล้
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ
เออเออเออ
โอเค
หมดยังหมดยัง
เอ้ ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้
หมดแล้วหยุดเวลา
ว เหี้ย
ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ
แสบ
ไอ้เหี้ยโคตรสนุกกับเกมเนี้ย
จริงโอ้โหใจเต้นตุบตับตุบตับเลยตื่นเต้นจัดอ่ะไอ้เหี้ยแสบมือด้วยอ่ะอุ้ยเลือดด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยอันตรายนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ย
อะไรอะทำไม
อุ้ยเหี้ย
อะไรเนี่ย
เกมอย่างนี้เนี่ยนะเลือด
เรารีบไปไงเราเอาจะเอาชนะเกินไป
ใช่ ใช
เกมเหี้ยอะไรเนี่ยต้องเจ็บอีกเหรออันเนี้ย
่
อ่ะเดอะมีนก็ แข่งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเวลาค่อยบอกทีหลัง
โอเค
อ่า
ค่อยไปเฉลย
โอเค
ค่อยไปเฉลย
สรีระ
คนต่อไป
อ่าแล้วต่อไปตาปกป้องนะครับผม
เขาไม่ไม่ออกจาก character นี้จริงๆชอบชอบชอบ
เขาเขาชอบเขาชอบแหละ เอาละครับถ้าปกป้องพร้อมแล้วนะฮะสามสอง
โอ้โหชัดเกิน มันเหมือนเกินพี่
เอาเอา
เอาเอาเอา
อ่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากปกป้องบอกไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากแต่เรื่อยๆนะป้อง
เรื่อยๆเรื่อยๆป้องเรื่อยๆ
เออดีดีดี
ไม่ยากไม่ยากไปกันไปเรื่อย
ไอ้ไอ้เหี้ยป้องมันมันจู่วะ
เออ
ๆไม่ยากไม่ยากดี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 ทำค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจะดู
ทำเหมือนแกะสิวที่บ้านเลย
ไอ้ป้องแผงบนยังเต็มเลยนะป้อง
เออ
เอาบนไงบนไง
ข้างบนหน่อยข้างบนหน่อยทำเงี้ย
บนอ่ะ
เออ
ป้องทำงี้
เออ
เวลาผ่านไปสามสิบนาทีแล้วป้อง
พยายามหน่อยดิพยายามหน่อย
เออได้อยู่ เอ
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 อ
อ
อ
เอออย่างเงี้ยเออเกมเนี้ย
ดูได้ดี
ไอ้ป้องซิปแตกแล้วเปล่าไอ้เหี้ย
ดูดูให้มันแบบว่าได้ยืดหยุ่นไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าวันนี้เราเอาให้หมดอะ
เวียงเวียงเวียง
บน
พี่เบรกทำไม
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
เอ้ยเอ้ย
เออได้อยู่
เออนี่ป้องฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออฝั่งฝั่งนี้เต็มเลย
ป้องทำงี้ป้องทำงี้
เออ
คนที่
เท่าเดิมเลย นี่นี่ตรงนี้
เอ้ยได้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 
เออเออ
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเอาขึ้นหน่อย
อ่าได้ได้ได้
อ่ะช่วยกู
ไอ้เหี้ยแขนทั้งสอง
ไอ้เนี่ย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 
ไอ้ดันเนี่ย
ไงมึงต้องแบบ
มึงจะฆ่าเพื่อนเหรอ
ไอ้มือใครวะมือขวา
มึงเนี่ย เออ
ไอ้ที่ผมตำรวจล็อก
เออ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 
ไป ไป
เออ
ไป ไป
อุ้ยเหี้ยไอ้เว้ยอันนึง
เอาคราวนี้มา
มึงต้องดัดไปตั้งแต่สองคน
เออเอานี้นี่เอานี้นี่นี่เออนี่ลงมาเลย
ไม่ได้
เออ ลำบาก
เอา
เออเออ
เอาเออเออเออแงกอขึ้นมา
ช่วย
เฮ้ยเอาเอาทำอย่างนี้ด้วย
เออ
เออ เฮ้ยมาสุดท้ายมาสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
อะไรสุดท้าย
เออแล้ว
เอ้า
ไม่ยากอะไรไม่ค่อยยากอะไร
เหมือนกูแข่งเองเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยที่ผาย
เฮ้ยโอเคง่ายอยู่ สบายสบาย
ง่ายจนตีเลย
ว่าว่ากูน่าจะไม่เกินนาที
อ่ะปกป้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเวลาไปดูตอนจบ
ไม่ต้องเสือกดีใจไอ้สัตว์
มาเลยครับมาต่อไปนะฮะตาซาบอนนะครับผม ตาซาบอนพร้อมแล้ว
เดี๋ยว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 ถามกันหน่อยว่าแบบพร้อมไหมมีเทคนิคอะไรถาม
อ๋อถามก่อนก่อน พร้อมมากครับผมมีเทคนิคมาผมอยู่ที่บ้านผมอาบน้ำถูหลังประจำเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โหคุณซาบอนเก่งมากเลยครับ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับผมผมจะทำคะแนนให้ดีที่สุดเลยครับ
มึงบ้าปะเนี่ยจัดมึงบ้าเปล่า
กูเหรอ
เออใช่มึงอะไรบ้าเปล่าเออแต่กูบ้าไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ไม่ห้าม
โอเคโอเค
เออเอาพร้อมยังหันหลังไปโน่นหันอย่างนี้เออ
ไปไปโอ้ยคนนี้
เฮ้ย
คนนี้ไม่ต้องช่วยบอกเลย
เขาต่อให้ฉันเดียวเนี่ย
ไม่แล้วยิ้มทำไมยิ้มตลอดเวลาไหม
เก่งเก่งเก่งหน้า
อะไรก็เก่ง
เออทำอะไรได้หมด
จริงๆเราไม่ต้องใช้มือก็ได้นะแค่สลัดก็หลุด
ได้คนดีมากนะเป็นฝรั่งตัวเลย
เฮ้ย
โคตรเร็ว
เก่งจริงหล่นเต็มเลยอ่ะ
ไอ้ฝาเหรอ
รังแคเนี่ย เขาส่งมา
ไอ้ฝาเหรอ
รังแคเนี่ย เขาส่งมา
ผมอยู่ที่บ้านผมอาบน้ำถูหลังประจำเลยครับ
ไม่แต่มันต้องเร็วกว่าป้องเยอะเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เหลือเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องไปนับไปขอยป้องหรอก
ตอนเนี้ย
เออยังเหลืออีกเยอะ
ข้างเหลือ
เอวเอวเออเอวเอว
แล้วหมดแล้วซ้ายซ้าย
เฮ้ยแม่งแบบสับเอาเลยเว้ยคาราเต้
อ่า
ยังยังไม่หมดนะครับ
ขวา
ยังไม่หมดฝั่งนี้ไม่หมดนะ
ยังยังเหลืออันนึงเมื่อกี้
ขวาบนขวาบน
นี่เนี่ยเนี่ยเหลือเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเออ
ขวาบน
เอาร้อนอีกติดตีนอีก
ยังครับยังครับยังเหลืออยู่นะครับ
เหลืออยู่นี่ก็เหลือ
เออ
เหลือนี่อีกเหลือนี่อีก
นี่ก็เหลืออันนี้ก็เหลือเนี่ยเนี่ย
กลางตรงกลางหลังอีกอันเออ
กลางหลังอะเออ
เอออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เอออย่างนึง
อันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
มึงก็ออกอยู่เนี่ย
เอออีกอันเดียวอีกอันเดียว
เนี่ยช่วงกลางหลังเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง
อีกอันเดียว อีกอันเดียว
นี้ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
นี้
เออ
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เหลือข้างบนอีกหน่อยตรงนี้
ตรงไหน
นั่นแหละ
ตรงไหน
ตรงกลางหลังเลย
สองอันสุดท้ายสองอัน
เออ
เอ
สุดท้าย
เนี่ยโอเค
อ
หมดยัง
เดี๋ยวตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงตรงนี้เลย
สองอันสุดท้ายสองอันสุดท้าย
ตรงนั้นใครพลาดตรงนี้น่าจะได้อยู่
นี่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 
ตรงไหนอีกเหรอ
สองอันสุดท้ายนี่สองสองอันนี้
ตรงไหน หมดยังสองอันสุดท้ายนะ
สองอันสุดท้าย
อ่า
หมดยัง
เหลือเหลือหน่อยนึงเหลือหน่อยนึง
ยัง สองอันสองอันเหลือสองอันนี้เหลือสองอันนี้
มาแล้วหมดยัง
ถ่ายแล้ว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 
สองอันสุดท้ายสองอันสุดท้าย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ตรงนี้กลางกลางตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ไปไหนนะ
อีกหน่อยนึงสองอันสุดท้ายสองอันสุดท้าย
ไหนเหรอ นี่เหรอ
อ่า
เนี่ยช่วงช่องนี้ด้วย
เฮ้ยนี่ได้แล้ว
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
ไหน
ใหญ่อะ
หมดยัง
ใต้
ไปแล้ว
ใต้ผมใต้ผมใต้ผม
ตรงใต้ผมผมมันบัง
มีใต้ผมอยู่
ผมมันบังกูเคยเอาไปแล้วนี่หว่า
บ้า
อ๋อมีสองอันเหรออันนี้แกงมาให้หมดนี่เหลือกี่อันแน่
เออใกล้หมดแล้ว
มึงบอกสองอันสองอันอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
เปิดกล้องดูเห็นเลย
อีกอันนึงอยู่ไหน
อันนี้เหลือสองอันแล้วสองอัน
สัตว์เหลือสองอันเยอะวะ
ตาไม่ดีดิ
ไหนวะมันยากหน่อยอันนั้นอ่ะนี่นะ
ออกปุ๊บโอเคเหลือสองอัน
อะไรวะ
นี่
อ่ะ
ชี้อ่ะ
อ้าวมึงไม่ได้ออกไปแล้วเหรอ
ยัง
เหรอ
เรารีบไงเราไม่ละเอียดไง
อันนึงอันนึงอันนึง
หมดยังหมดแล้วหมดแล้ว
มีนี่มีนี่
ยัง
ท้ายท้าย หมดเลย
เนี่ย
อ่า
เออ
โอเค
อันนี้เลย
เหลืออีกเหรอ
นี่
หนึ่งอันสุดท้าย
เย้
หมดยัง นี่มันนานจังวะ
ร้อยร้อยบาทเมื่อกี้
เฮ้ยมันนานนานเป็นปกติวะ
เพื่อนแล้วเนี่ย
แต่ถือว่าทำได้ดีมากนะคุณแบบว่าไม่ติดขัดอะไรเลยเออบอลทำสำเร็จ มันนานจังวะ
เก่ง
เอาละครับคนต่อไปนะครับผมเป็นบิ๊กกี้น้องเล็กของเรานะครับบิ๊กกี้ครับคุณบิ๊กกี้คิดว่าคุณจะทำได้ เวลา น้อยที่สุดเท่าไหร่ครับ
ทางนู้น
อ๋อ
ไปหาตรงนู้นแล้ว
เริ่ม
เริ่มเลยเอาไป
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดเปี้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรมึงระแวงอะไรวะ
เอาฝาเนี่ยมาแกล้งวะฝา
นี่นะสองนะสอง
โอ้โหแล้วเมียละไมเหลือ
ไม่แก่ไว้ข้างบนด้วย
แล้วเมียละไมเหลือเกิน
สามสี่
อย่าลืมนะว่าทำเวลา
แข่งกันเวลาไง
กติกาใหม่นะครับถ้าทำถ้าทุกสิบวิจะโดนตบอะไรใช่ไหม
ยังไม่ถึง
สอง
โอ้ยยังแค่
เอาจริงนะ
ห้า หก
ตั้งนานก็ไม่
เจ็ด แปด
เก้า
เก้าสิบไม้แรกไปครับ
ไป
หนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
สอง
ไอ้เหี้ยคันที่รีบเลย
เราอะต้องค้าเรา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีไม่มี สัตว์ไม่ได้
เจ็ด แปด เก้า
บอกคนลีลาไง
ไม้สองครับ
โอเคโอเค เกมเหี้ยอะไรนะ
สาม สี่
ไอ้บิ๊กอย่างนี้ด้วยอย่างนี้อย่างนี้บิ๊กนี้
หก
เราหลังเออเออ
เจ็ด
สวยสวย
เนี่ยมอบมอบไป
เก้า สิบ
ไปครับ
ตบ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 
เก็บหนึ่งอ่ะมาต่อไปไม้สี่ไปไม้สี่สาม
ไม่อยากเล่น
เก้า
มีระเบิดเวลา
สิบไปไม้สี่ไปไม้สี่ลุย
ต่อไป
ลุย
เร็ว
เอาลุยลุยดิ
เร็ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ยัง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 
เลย
จักรแลจักรแลจักรแล
ห้า หก
เหี้ยอยู่ไหนวะ
มึงก็เร็วๆเนี่ยไอ้เหี้ย
หาไม่เจอ
แปด
เหี้ยไหนวะ
เก้าสิบเอาเบิ้ลสองเบิ้ลสอง
เหลือเดียวเหลือ
อันเดียวอันเดียว
สอง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สอง สาม สี่
เออ
ห้า
โอเค
ไอ้กาไอ้ไอ้ไอ้นับเวลาออกแล้ว
โอเคได้ไม่เป็นไรได้
เออโอเคได้ไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไร
โอเค เอาละครับต่อไปนะครับตาอุดดี้นะครับพ่อค้ากัญชาของโอน่า
ล้อพูดล้อเล่น
พ่อค้ากำยาน
พ่อค้ากำยานของโอน่า
พูดล้อเล่นพูดล้อเล่นแต่เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
เล่นจนคนดูเขาเชื่อหมดแล้ว
โอ้ยยันแม่ไปพูดแกเลย
เอาเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้ยัง
เฮ้ยไวว่ะไวว่ะ ไวว่ะพูด
เฮ้ยอะไร
อะไรอะไรอ่ะ
กูไม่โง่เหมือนมึงสบอน นี่
อย่ามาเออนับกัน
ยาวไปเลย
เฮ้ยโอ้โหมันดึงเสื้อเอาเลยว่ะมันดึงเสื้อบิดมาเลย
โกงเนี่ย
เฮ้ยโกงเนี่ยอันนี้ถือว่าโกงครับ
โกงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เทคนิคเขาเทคนิคเขาใส่มาดิ
คืนคืนคืน
ขี้ฉายิ่หมายเลยเฮีย
เฮ้ยเร็วเวลาเดินอยู่อุ๊ดเวลาเดินอยู่ เออเออเอาไอ้เหี้ยใส่ไปแม่งเลย
มาสัตว์
แล้วเขาจะนับได้ไงล่ะ
ก็เดี๋ยวกูเอาออกไง
และเสียเวลาเสียเวลาเอาใส่ในเสื้ออีก
ไม่อยู่ถึงนะ ได้ได้ได้นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ปล่อยเลย
มึงสาบานดิว่ากูไม่เห็นเลย
ไม่ปล่อยเลย
สิบวิ
สิบวิสิบ
เฮ้ยไม่มีอันนี้ไม่เหรอ
เก้า
แล้วแล้วแต่เขาอ่ะ
แปด
ก็วันนี้เขาเป็นบอสแมนก็แล้วแต่เขาอ่ะ
หกสาม สองหนึ่ง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะตอบแล้วตอบเตะละโอเคโอเคโอเคได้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 
ตบแล้ว
ไอ้เหี้ยเราโคตรไวเลย
เอาหนึ่ง
เร็วเร็วเร็ว
สอง
เนี่ย
อะไรอ่ะ
สี่
ไหลไหลเยอะ
เฮ้ย
ไหลเยอะไหลเยอะ
ไม่อันนี้กูเป็นคนออกกูต้องแปะใหม่
ไหลเยอะเอวไหลเอวไหลเอวไหลเอว
เอว สิบสิบแล้ว
เออ
ไหลเอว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 นี่เออ
นี่
แล้วล่างลงล่างหน่อย
ลงเลยลงล่าง
หูติ่ง
ล่างล่างหน่อยล่างล่าง
ไม่มีไอ้พี่
อุดอุดเออ
เหลือข้างหลังอีกข้างหลังอีก
ข้างไข่ข้างไข่ข้างไข่สองเม็ด
หมดยังวะหมดยังวะ
นั่นละ
เออ
หมดแล้วโอเคครับอู้ทำสำเร็จครับ
สำเร็จยาวสำเร็จยาวสำเร็จยาว
คนบ้าอะไรทำตัวให้เหมือนลูกตัวเองตลอด
ประสบการณ์การแกะฝาเนี่ยมันมีมานานขนาดไหนแล้วป้อง
คือการแกะฝาเนี่ยมันก็ต้องทำอะไรฝั่งนู้น
เอาแล้ว
เออ
มันเล่นไปแล้วต้องถามนี่
แล้วประสบการณ์การแกะกุ้งนี่มีเยอะไหม
เยอะมากมีเยอะมาก ไม่เชื่อลองไปดูในช่องดีโอตอนล่างได้แกกินเป็นกล่อง
มึงไม่ชงให้กูงี้บ้างวะไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไป
เอาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยดิวไอ้ไอ้ใส่ชุดดำเหมือนบ้านดำโปรดักชั่นนะ
tie-in อยู่ก็ tie-in
เออไอ้เหี้ยเล่นเกมเหมือนเราเกมกากเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงพูดไม่พูดไม่เกรงใจอูดี้ดูดเลยเนี่ย
แบทแมนเตอร์สโตร์ครับขายเสื้อผ้าขายเสื้อขายหมวกขาย
โอ้ยไม่ไม่รู้สึก lazy lazy ไม่รู้ว่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วเกม
ไอ้เหี้ยจับเวลาอยู่เร็ว
เร็ว
ทำไมผมเล่นแล้วโฆษณาเยอะจังเลยคนไม่สนใจผมเลย
เร็ว
ท่านไง
เรียกคนเขารีบไปดูคลิปอูดี้ดูดต่อ
เออล่างล่างล่าง
ข้างบนข้างบนเยอะเลยข้างบนเยอะเลยเนี่ยข้างบนอ่ะ
จะดังไม่ได้ดัง
เร็วเร็วเร็วเล่นเกมให้เหมือนเราไปเกมกากหน่อยเร็วเร็วเนี่ยเออมันเป็นเกมแกะฝา
เออ
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วออกแล้วไม่เลือดออกแล้วมือไม่ออกแล้ว
เหลือบนเหลือบนเอ้าหนึ่งสองสาม
สี่
แปดเก้าสิบ
หมดเวลา
เนี่ยตังทำเนี่ยตังทำอุ้ย
เอาต่อต่อต่อ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
ไม่รู้ไง
เก้าสิบ
ไม่รู้ไงไม่รู้ไง
สิบแล้วสิบแล้ว
เออใครจะไปรู้ล่ะบ้าบอ
ไอเดี๋ยวอีกสองอันไหลไหลอีกสองอันไหลอีกสองอัน
สามสี่
เฮ้ยเอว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 นู่นเอวนู่นเอว
แปด
เก้าแล้ว
สิบ ไม่น่าไปบอกให้มันรีบเลย เอาละครับผม เหนื่อยจริงๆวันนี้นะฮะเป็นคลิปที่สนุกสนานพอสมควรนะครับผมเอาเรามาดูเวลากันดีกว่าว่าใครได้เวลาเท่าไหร่กันบ้าง
ครับเวลาดีสุดครับผม
รอโลก่อนอ่ะอันดับโลก่อน
แพ้ก่อนนะ
คนแพ้ก่อน
เฮ้ยแอบดูไหมอ่ะเฮ้ยแอบดูไหมอ่ะ
แค่ตาเหลือบไปมองอ่ะ
แอบดูไหมอ่ะ
ที่เกิดมีเรื่อง
เป็นกรรมการคุณอย่าโกง
กูจะโกงอะไรไรตัดเวลามันจบมาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เรื่องตบดังแปะอะไรเงี้ย
คนที่ได้คะแนนมากที่สุดก็คือพี่ปกป้อง
อ๋อเวลามากที่สุด
เวลาเยอะที่สุด
เยอะที่สุดคือแพ้ไง
ได้ก็คือหกนาทีหกวินาที
โอ้โห
ชอบชอบเล็กสวย
สองเพลงอ่ะป้อม
ต่อมาก็จะเป็นพี่ซาบอน
อ้าวกูช้าเหรอ
ใช่
เอ้าช้ายังไงวะ
โอ้ย
ใช่เหมือนจะเร็วนะ
เออ
พี่ซาบอนทำไปได้สามนาทีสิบเก้าวินาที
เร็ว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 อยู่
รองลงมาก็จะเป็นพี่ดิว
อ่าเมื่อกี้
พี่พี่ดิวทำได้สองนาทีเจ็ดวินาที
โอเค
ดี
แล้วก็จะเป็นพี่อู๊ดทำได้สองนาทีหกวินาที
โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
ที่หนึ่งก็จะเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อู๊ดที่หนึ่งก็จะเป็นที่หนึ่งก็จะเป็น
ไหลโยกเมื่อกี้นะต้องเดินสวนอ่ะ
เหมือนเดินชนเสาอ่ะตอนนี้ไอ้สองคนนี้มันจ้องกันแล้วสัตว์อย่าพลาดนะ
ที่หนึ่งก็จะเป็นพี่มีน ทำเวลาไปได้สี่สิบเจ็ดวินาที
โอ้ ตกลงแล้วผู้ชนะได้อะไร
นี่นี่นี่ผู้ชนะจะได้ tie-in ช่องตัวเองแบบเต็มที่
เอาเลยเด่นเลยเด่นเลย
เด่นเลยห้ามใครแทรกนะห้ามใครแทรก
โลโก้บ้านดำโปรดักชั่นขึ้นนี้นะขึ้นนี้เลยบ้านดำโปรดักชั่นครับมีหลายคลิปไปติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้านดำด้วยครับ
เออไม่มีกำลังใจเล่นหน่อย
เออ
เอาคะแนนเราเป็นเฮียอะไรคะแนน
ยกที่หนึ่งไปได้ไอ้เหี้ย
มาดิสัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงนี่แหละ
โอเคฮะก็วันนี้ก็สนุกสนานกันพอของปากของคอพออย่าไปหากันมากเดี๋ยวไส้แตกกันตายนะฮะถ้าชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอน่าด้วยแล้วก็ช่องทางอื่นให้ติดตามมากมายนะฮะ
เยอะมากมาย
เสื้อสวยๆที่โอน่าช็อปมีเยอะแยะมากมายครับน้ำยาปรุงรสก็มีนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมโอน่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำไมถึงลาไปก่อน
เพราะว่าลาไวกว่าม้าไง
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะลาไปก่อน
โอเค
เพราะไม่มีหรอกสวัสดีครับม้าไปก่อนอะไรอย่างงี้สวัสดีครับไม่มี
ไม่มี
มีแต่ลาไปก่อน